ถ้าคุณเชื่อเรื่องการโคจรของดวงดาว คุณต้องเชื่อว่าดวงดาวมีอิทธิพลต่อชีวิตเราค่ะ สวัสดีค่ะ Ross Payakorn จะทำนายดวงเรื่องเงิน เรื่องการงาน เรื่องความรักและสุขภาพ เริ่มตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคมจนถึงวันที่ 14 มิถุนายน 2566 ค่ะ การวิเคราะห์บางคนอาจจะตรงหรือไม่ตรง ขึ้นอยู่กับเวลาตกฟากของแต่ละคนด้วยนะคะ คนราศีตุลถ้าคิดจะใช้เงินต้องคิดให้ดีนะคะ ตอนนี้การเงินขาดสภาพคล่องติดติดขัดขัดค่ะ ถ้าจะลงทุนอะไรก็เบรกนิดนึงนะคะ เพราะว่าเงินจะได้กำไรนั้นคงยาก เรื่องความรักจะมีคนเข้ามานะคะ เหมือนจะมีตัวเลือกเยอะ เป็นคนสูงวัย คนเคยเป็นเพื่อนอาจจะคิดอะไรเกินเพื่อน แต่ดูก่อนนะคะ โสดจริงหรือเปล่า ถ้ามีพันธะก็ถอยค่ะ เพราะคบไประยะยาวไม่เกิน1 ปีก็อาจจะมีเรื่องทะเลาะแล้วก็เลิกกันไป เรื่องงานนะคะ ถ้าเป็นเด็กวัยรุ่นตอนนี้ก็ระวังเรื่องกุ๊กกิ๊กในที่ทำงานนะคะ ก็อย่าเลยเถิดไปไกล ตอนนี้มีดาวศุกร์กับอังคารเจอกันมันเป็นเรื่องของชู้สาว ก็เกิดขึ้นได้ในที่ทำงาน แต่มันก็แค่เป็นระยะสั้นๆนะคะ แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่ที่เน้นทำมาหากินนะคะ ตอนนี้ถือว่ามีงานเข้ามาเยอะๆจริงๆค่ะ แต่เรื่องเงินเนี่ยยังไม่ถือว่าอู้ฟู่ขนาดนั้นนะคะ เรื่องสุขภาพร่างกายนะคะ ช่วงวันที่ 15 พฤษภาคม จนถึงวันที่ 14 มิถุนายน ปี 66 คนที่เกิดวันศุกร์ให้ระวังเรื่องความดันสายตาโรคหัวใจค่ะ ถ้าคุณสนใจดูดวงอย่างละเอียดมากขึ้น หรืออยากจะเรียนดูดวงที่เน้นการพยากรณ์เป็นหลัก ติดต่อเบอร์ใต้คลิปได้เลยค่ะ